สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมโก้ไตรฮับรถซิ่งอีกแล้วนะฮะวันนี้เราก็จะมาอยู่กับ Cervélo เช่นเคยนะรถในกระแสนิยม แต่วันนี้เราจะมาไขข้อสงสัยกันครับว่าทำไม Cervélo นะครับยังเป็นรถใน top three ในดวงใจของเหล่านักปั่นอยู่นะครับ
จักรยานของพี่ราคาไม่กี่ร้อยบาท ถึงช้าอืดอาดแต่ก็ made in Thailand
เรียกได้ว่าเป็นจักรยานที่ อยู่กันมายาวนานเลย แต่ว่าใครหลาย ๆ คนที่อาจจะดูเผินๆผ่านๆนะครับ รูปทรงหน้าตามันอาจจะคล้ายๆเดิม เหมือนจะไม่เปลี่ยนอะไรเลยนะครับ แต่วันนี้เราจะมาเจาะลึกรายละเอียดของ Cervélo P5 สำหรับสายไตรและ TT กันนะครับ อันดับแรกเลยครับ Cervélo นะครับก็จะเป็น front คล้ายๆเดิมที่เราเคยเห็นกัน คือใครเห็นผ่านๆตาเนี่ยรู้เลยCervélo รถทรงสามเหลี่ยม ดูปกติทั่วไปหน้ามนๆคันเดิมนะครับ แต่วันนี้ Cervélo P5 Disc 2025 นะครับเขาได้เปลี่ยนไปแล้วนะฮะ โดย จุดยึดของหลักอานนะอันแรก ๆ เลยที่เราเห็นมันเปลี่ยนไปตรงนี้นะ ตัว clamp มันอยู่ข้างใต้นี้นะครับ ต้องเปิดยางนี้ออกมา ลดการมีลมเข้ามาตรงนี้ด้วยนะ แล้วก็ลดชิ้นส่วนที่ไม่จำเป็นออกไปนะครับ ส่วนเว้าส่วนโค้งตัดออกอะไรไม่จำเป็นอะไรต้องเพิ่มก็เพิ่มนะครับ แต่สิ่งที่ชัดเจนที่สุดนะครับ Cervélo เขามุ่งเน้นในเรื่องของการปั่นและการปรับเซตมากเลยนะครับสำหรับผู้คนที่ต้องการความสบายต้องการ performance นะครับ มันจะมีแบบความละเอียดที่ปรับได้เยอะมาก ซึ่งตอนนี้นะครับชุด base bar ตัวนี้นะครับ ที่เราเรียกกันว่าแฮนด์เนี่ยครับ ชุดนี้จะเป็นชิ้นเดียวนะครับ integrate ทั้งหมดเลยนะฮะ แต่สิ่งที่มีเพิ่มขึ้นมานะครับ เราใส่ riser ตรงนี้เพิ่มขึ้นได้ สำหรับนักไตรกีฬาที่ต้องการให้ระยะ drop ของ base bar กับ arm pad ตัวนี้มันอยู่ใกล้ ๆ กัน โดยที่เราจะไม่ต้องมุดไปมุดมานะครับ มันจะไม่ต่างมาก ซึ่งส่งผลต่อการ control นะฮะตรงนี้นี่นะครับหนึ่งความสบายง่าย ๆเลย แล้วก็สิ่งที่อยู่ใกล้ๆกันครับ ตะเกียบนะครับ รูปทรงตัว C นี้นะฮะ นี่ ลดจำนวนของชิ้นส่วนออกไปนะครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อ สร้างความแข็งแรงให้กับชิ้นส่วนการยึดจับตรงนี้นะ เวลาที่ใคร มีการแรงโยกสูงๆนะ ตรงนี้มันจะแน่นมากนะครับ โดยเดิมทีเนี่ยชิ้นเนี้ยมันจะเป็นรูปตัว L แล้วก็จะมีแผ่นแบนๆมาแปะข้างบนล็อก นะฮะ แต่อันนี้เปลี่ยนใหม่ครับ เป็นตัว C นะ คล้ายๆกับ S5 2025 ตัวใหม่เหมือนกันเลย และสิ่งที่ต่างชัดเจนครับ ชุด mono riser ตรงนี้นะฮะ ที่เป็นเสากระโดงนะ ดูคล้ายๆหลักอานอันเล็กๆ ตรงนี้นะครับ ซึ่งหลักการของมันก็คือหลักอานเหมือนกันครับ โดยการไขล็อกเหมือนกันกับหลักอาน แต่สิ่งที่ดีขึ้นมาครับ คือสามารถปรับได้สูงกว่าเดิมนะฮะ และที่สำคัญครับ ชุดคอที่ดูคล้ายๆเดิมนะฮะ นี่เดี๋ยวผมจะเอียงให้ดู มันดูคล้ายๆเดิมใช่ไหมครับ แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปครับเห็นไหมครับ นี่ตัวนี้นะครับเราจะเริ่มได้ตั้งแต่ 0 5 10 15 20 25 ไปจนถึง 30 นะครับ ใครคิดว่ามันไม่เพียงพอก็ลองคอมเมนต์มาดูครับว่ากี่องศาถึงจะดี แต่คิดว่าเท่านี้นะครับมันเยอะมากนะครับสำหรับการปรับเซต fitting นะในแต่ละคน และก็เหมือนเดิมครับ ชุด Aero Bar Extension Bar นี้ยังคงความสะดวกสบายนะครับ เป็นทรงกลมนะครับ ขนาด 22.2 มิลลิเมตรนะครับ ที่เป็นดูธรรมดาตั้งแต่เมื่อสัก 10 ปีที่แล้วนะ มันก็ยังใช้ได้ดีอยู่ เพียงแต่ว่าระบบปรับเซตนะครับ ตรงนี้ที่ทำให้ละเอียดได้มากขึ้นเนี่ย ก็ทำได้ดีกว่าเดิม แต่ตรงเนี้ย วัสดุก็จะเป็นคาร์บอนครับ ส่วนใครที่ไม่ชอบนะ ชุดเนี่ยก็เปลี่ยนได้ครับตามสบาย ส่วนที่ชัดเจนที่สุดนะในกระแสนิยมตอนนี้เลยคือ arm pad นะครับที่วางแขนที่เราเรียกกันที่วางแขนแป้นวางแขนนะครับ ตัวโฟมฟองน้ำตัวนี้นะครับนี่เห็นไหมจะมีความยืดหยุ่นความนุ่มนวลแล้วก็มีกันลื่นนะก็เหมือนลายยางรถยนต์นะครับ มีลายรีดน้ำด้วยนะนี่เห็นไหม อันนี้ก็ถือว่าดีขึ้นนะครับ แล้วก็ไม่เจ็บด้วยนะ นุ่มมาก ส่วนสิ่งสำคัญครับคือตัวนี้ครับวัสดุโครงสร้างหลักนะฮะจะเป็น composite นะคาร์บอนนะแล้วก็รูยึดตรงนี้นะครับ จะปรับได้เยอะมากเลยนะครับถ้านับดูเนี่ยประมาณ 7 รูนะครับ 7 แถว7 แถวแถวละ 3 รู 21 รูนะครับ เลือกปรับตามสบายใจชอบเลยครับ อันนี้คือสุดยอดแล้ว คือปรับเซตนี่ ใครก็ขี่ได้นะครับ เพียงแต่ว่าเราไปเลือกไซส์ให้ตรงแล้วกันนะครับ ตรงนี้ก็ง่ายมากนะครับ หรือถ้าใครที่รู้สึกว่ามันเอื้อมไม่พอนะครับ ชิ้นนี้นะครับถ้ามองจากด้านบนนะครับ นี่ชิ้นนี้ ตัว plate อันนี้นะครับ สามารถถอดออกนะ นอกจากปรับองศานะ ชิ้นนี้นะ ถอดออกนะ แล้วก็กลับข้างนะ หมุนหมุนได้ด้วยนะครับ เพื่อให้เพิ่มระยะ reach ของตัวนี้นะ มาอยู่ข้างหน้านะ อันนี้ก็ยาวขึ้น โอ้โหอันนี้คือเรียกได้ว่า ยังคงเป็นรถในกระแสนิยมอยู่ เพราะว่า มันใครๆก็ขี่ได้นะครับ ใครๆก็ปรับได้ง่าย ใครๆก็แต่งได้ง่าย แต่ถ้าชุดคอชุดเนี้ยที่มาจากโรงงานยังรู้สึกไม่แจ๋วพอนะ จริงๆมันจะมี Fast TT นะครับ ยี่ห้อ Fast TT นะฮะ ก็คือมาเป็นชุดคอที่มาใส่กับตรงนี้เลย แล้วก็จะเป็น pad เนี่ยยาว แล้วก็ extension ชิ้นเดียววางแปะแขนไปเลยนะครับ ลดพื้นที่หน้าตัดบริเวณ หน้าเราตัวเรานะครับ มา cover กับตัวหมวก Aero นะ บอกเลยว่าชุดนี้เจ๋งมากครับ แล้วที่สำคัญนะครับ มันยังสามารถปรับละเอียดได้ด้วยนะครับ ตั้งแต่ 10 องศาจนถึง 25 องศานะแล้วใครยังรู้สึกว่ามันยังไม่พอนะ Fast TT เจ๋งกว่านี้ครับ คือใส่กระบอกน้ำได้เยอะสุด 3 กระบอกนะฮะ3กระบอกถามว่าจะไปขี่ที่ไหนนะฮะ Full Iron Man นะครับ ไม่ต้องแวะเติมน้ำเลยนะ ข้างหน้า 3 ตรงนี้ใส่ได้อีก 1 นะ ข้างหลังอีก 1 นะโอ้โห กระบอกละลิตรนะครับ ก็นี่ก็ปาไป 5 ลิตรแล้วนะ จะไปขี่ทะเลทรายก็สบายนะ นะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะ ชุดคอพอจบตรงนี้แล้ว ชุดนี้นะครับ ก็ยังมีbento box ยังคงเดิมอยู่นะฮะ นี่จะเป็นตัวยางนะ นุ่มๆ ใส่เจลได้ง่ายนะ 4-5 ซองกำลังดี มีอิเล็กโทรไลต์ตรงนี้แคปซูลเล็กๆ ตรงนี้ใส่เข้าไปนะ กันตะคริวอะไรก็ว่ากัน ก็ยังเป็นรถไตรนะครับ ข้างหลังใส่กระบอกน้ำนี่ใส่ไฟนี่ขี่ Skylane นะมีไฟด้วยนะมี Garmin นะครับ นี่เห็นไหมคือ Cervélo P5 เนี่ยแจ๋วมากเลยนะ อยากจะใส่อะไรก็ใส่ไปนะครับ คือมันได้หมด มันเป็นรถที่ ง่ายๆนะ เป็นรถที่ง่าย ๆ แต่ว่า ดูธรรมดาแต่ว่า performance ดีนะฮะ ก็เนี่ยหลักอานก็เป็น Aero นะ ก็เหมือน P Series ตัวเก่า P5 ตัวเก่าใช้ตัวเดิม คือพัฒนาตัวนี้ให้ดีสุดเลย แล้วก็มาเปลี่ยนแปลงจุดยึดอะไรตรงนี้เอา ก็ performance เปลี่ยนแบบชัดเจนครับ จากลูกค้าที่ใช้ Cervelo แบบปี19 อยู่นะครับ ก็ยังเป็นชุดคอธรรมดาอะไร พอเปลี่ยนเป็นปี 25 เนี่ยเขาบอกว่าโอ้โห รถคนละคันเลย ถ่ายรูปมาก็คือหน้าตาคล้ายๆกันนะ แล้วก็จุดเด่นสำคัญเลยนะครับ คือ Cervelo ตอนนี้นะครับนะ finishing งานคือแบบสวยนะสีเงาฉ่ำเฉดสีดูดีนะฮะ แต่ว่าเทคโนโลยีหลักๆที่เป็นตัวหลักของ Cervelo เลยนะครับ นั่นคือกะโหลกครับ นี่ยังคงเดิมอยู่ ที่เราหลายๆคนเนี่ยเราเปลี่ยนกะโหลกแล้วก็เออ Cervelo พี่ใช้กะโหลกอะไรนะน้องนี่ครับ BB right นี่นะฮะ BB right ก็คือ BB ก็ bottom bracket right ก็คือขวานะ ด้านขวานี่ครับ มันเป็นแบบ asymmetric นะครับ คือความเหมือนไม่สมมาตรนะ แต่ว่า ดูไม่สมมาตรแต่เวลาส่งกำลังนะครับ balance ซ้ายขวามันจะดีขึ้นทำให้รถมีความเสถียรภาพมากขึ้นนะ แต่ชุดนี้นะครับบอกเลยว่าดูธรรมดาอีกแล้ว แต่ว่ามันก็ไม่ธรรมดาตรงที่ว่าเราใส่ของแต่งได้อย่างมากมายครับ ตัวนี้จะมีตั้งแต่ลูกปืนซิ่งๆเลยธรรมดาเลยก็มีนะ Enduro XD 15 Ceramic Speed BB Right อะไรเงี้ย หรือจะเป็นลูกปืน BB Right แบบธรรมดาสเตนเลสทั่วไปก็ใส่ได้นะครับ อย่างที่บอกครับ Cervelo เนี่ยจะเน้นแบบ ทำอะไรให้มันง่าย ๆนะครับ เข้าถึงง่าย ๆ นะ นี่คือ จุดเด่นของความเป็น Cervelo นะครับ แต่ถ้าคิดว่า รถ TT มันดูเยอะไปหน่อยนะครับ ความเรียบง่ายก็ยังมีใน road bike Aero road bike หรือจะเป็นรถ Endurance bike นะครับ อย่าง Aero road bike อันนี้ก็จะเป็น Cervelo S5 ที่เราเคยพูดคุยกันนะครับ นี่ครับที่เราเคยบอกว่า Cervelo ที่เมื่อกี้ P5 ที่เป็นคอเหมือนกัน เป็นรูปตัว C เห็นไหม นี่อันนี้คือเราเป็นหลักการเดียวกันนะครับ ลดจุดต่อตรงนี้นะฮะ แล้วก็เสริม riser ตรงนี้ความสูงนะ เปลี่ยน stem ยืดได้ตัวแฮนด์ปรับองศาได้นิดหน่อยนะครับนะแล้วก็จุดเด่นก็คือยังเป็นเรื่องของรูปลักษณ์ที่ยังดูคลาสสิกอยู่ แต่ว่าใส่เฉดสีให้มันดูทันสมัยดู performance มากขึ้นนะครับ แล้วก็กระโหลกจะเป็น BB Right เหมือนกัน นี่เห็นไหม ก็คือพูดง่ายๆก็คือเป็นจักรยานที่คิดค้นเพื่อนักปั่นนะทุกเพศทุกวัยทุกรุ่นตั้งแต่เด็กเด็กแบบสูง 150 ก็ขี่ได้นะครับ ประมาณ 150 155 อะไรเงี้ยจะเป็นไซส์ 48 แต่จะเป็นรถ endurance bike นะครับ ก็คือจะเป็นรถทรงท่อ slope slope ไม่ aggressive มากก็คือขี่ได้แล้วนะครับ แต่ยังคงมีความเป็น performance ของเทคโนโลยี Cervelo อย่างแท้จริงอยู่นะ คือเนี่ยแหละครับ ความเป็น Cervelo นะ ถ้าใครได้ใช้อยู่จะรู้เลยว่าโอ้โห เป็นรถที่ใช้แล้วก็ไม่อยากจะขายมันครับ เพราะว่ามันเป็นรถที่แบบ มันก็ดูธรรมดา มันใช้งานง่าย มันไม่ค่อยมีปัญหาต่อชีวิตมาก เวลาที่เราเดินทางเราไปแข่งอะไรนะครับ อย่างเงี้ย ยิ่งเป็นอย่างเงี้ย ถอดไขน็อต2ตัวปลดออกแล้วไอ้นี่ไขตรงนี้มาปลดออก เดินทางแพ็คลงกล่องเหลือขั้นนิดนึงอะไรเงี้ยครับ มันก็ง่าย เพราะฉะนั้น Cervelo ก็ยังคงติด top อยู่นะครับสำหรับจักรยานที่เป็นจักรยานที่นิยมนะครับ แล้วก็มี performance ด้วยใช้งานง่ายด้วยนะครับ แล้วก็ผู้คนใช้ถึงง่ายด้วยนะครับ และอีกอย่างคือ เรื่องของ service สิ่งนี้คือสิ่งสำคัญครับ เรื่อง service นะครับ พวกอะไร พวก small part พวกนี้นะมีหมดนะฮะนั่นแหละครับวันนี้ก็เลยมาไขข้อสงสัยให้ว่าทำไม Cervelo รถที่ดูธรรมดาธรรมดา ทำไมถึงยังเป็นที่นิยมในหมู่นักปั่นกันอยู่นะครับ นะฮะสำหรับวิดีโอหน้าใครอยากจะให้ผมรีวิวรถอะไรลองคอมเมนต์กันมาดูนะครับ เดี๋ยวเราจะลองหาอะไรแปลกๆใหม่ๆ หรือรถอะไรที่เป็นกระแสนิยมที่เราอยากจะรู้นะครับ อยากจะสัมผัสหรือจักรยานคันใหม่ของคุณอยากจะเป็นอะไร ลองคอมเมนต์มาดูครับ เดี๋ยวผมจะหารีวิวมาให้ดูนะ ใครจะอยากขี่รถอะไรหน้าตาแปลกๆนะลอง list กันมาดูนะ เดี๋ยวจะลองหากันนะครับสำหรับวันนี้ผมโก้ไตรฮับลาไปก่อน สวัสดีครับ ฝากติดตามด้วยนะ
ช้าอืดอาดแต่ก็ Made in Thailand ใช้